ใครมันโทรมาอะไรตอนนี้ดึกดื่นขนาดนี้
โลโฟอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยเข้าไปหาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีใครเลย
ไม่ได้อยู่บ้าน วันนี้มีธุระ เข้าใจปะ เพราะงั้นวันนี้ไม่ต้องโทรมาแค่นี้แหละ
เฮ้ยโฟแต่ที่นั่นมันอันตรายนะเว้ยมึงรีบออกมาเดี๋ยวนี้
มันต้องดีแน่ๆผมมาถึงแล้ว ไหน ใครบอกว่ามันจะมีผีวะ ผมก็รู้สึกเริ่มแปลกๆแล้วล่ะ ผมต้องรีบเอาสมบัติแล้วก็กลับ มันก็น่ากลัวอยู่นะ ก็ตอนนี้มันร้อนเงินน่ะให้ทำไง ผมต้องการตะขอและเชือก ใช่ค้อนสุดยอดเลย เอาไปทุบหน้าต่าง เพื่อเข้าไปบ้านหลังนี้ พระเจ้านี่มันศพคนตาย ไม่รู้ว่าใครบ้าง แต่ก็ช่างมันเถอะไม่สำคัญตอนนี้สำคัญแค่เงิน สำคัญแค่เงินเท่านั้น นี่ อะไร ไม่รู้หรอก ผมอ่านไม่ออก ช่างมันแล้วกัน เงินอยู่ที่ไหน เงินอยู่ที่ไหนเนี่ย ฮึบ อุ้ย มันก็น่ากลัวนะเนี่ย เอาไงดีเฮ้ย วู้ ใคร แบดรูม ผมไม่รู้อ่ะนี่ผมต้องการเงิน ผมมาที่นี่เพื่อปล้นเท่านั้น มีเรื่องฆ่ากันงั้นเหรอ โอ้ย คุณอยู่ที่นี่ เพราะว่าโลกภายนอกปฏิเสธคุณ ผมไม่เข้าใจหรอก เฮ้ย ห้องนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องเปิดไว้ นี่ก็ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร แต่ร้อนเงิน กุญแจห้อง อะไรวะ อ่านว่า bedroom key โอเค ต้องไปเปิดแล้วก็เข้าไป bathroom อยู่ข้างชั้นบนสินะ เงินอยู่ที่ไหนกันแน่ นี่เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต จะโดนหรือเปล่า เฮ้ย You can run ออกไปจากที่นี่งั้นเหรอ ไม่รู้อะ โอ้เอ้ย พี่ พี่เอ้ย โอ้ บ้าแล้วประสาทหลอนไปป่ะเนี่ย โถ่เอ้ย ต้องรีบแล้ว ต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้ดีที่สุด เอ้ย ให้เร็วที่สุดสิ ฮัลโหล เปิดแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่เข้าไป ตอนนี้เจ็บ เจ็บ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  ต้องลงไปข้างล่างเพื่อ จิบชาซะก่อน นี่ แต่ก็ขึ้นไปอีกทีหนึ่งเฮ้ย ฮัลโหล ห้องอะไรอะ นี่ไงตะขอ แล้วก็ดูน็อตมี โอเค ห้องนี้ ของ ดูน็อต แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย เริ่มจะประสาทหลอนแล้ว น่าจะเชื่อฟังคำเพื่อนตั้งแต่ทีแรก เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย โอเค เฮ้ย มันอะไรกันเนี่ย ช่างมันเถอะ ตอนนี้คือเงินเท่านั้น ต้องค้นหาให้หมดว่าเงินอยู่ตรงไหน โอ้ยตะขอกับเชือก ได้แล้ว หืม น่านี่ What do you do? ที่นี่ก็มียา ใช้ไป โอเค คงไม่มีอะไรละ รีบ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 ไปชั้นล่าง มันมีประตูอีกประตูหนึ่ง อึบ ฮึบ เอ้ยเนย ฮึบ อ๋อ เฮ้ย บันไดบ้านี่ ฮึบ ดึบโอเค เฮ้ย เรา จะขอเอาไว้ทำอะไร password ต้องการ password ในการเปิดงั้นเหรอ มันต้องอยู่ใต้ล่างท่อระบายน้ำแน่ๆ รีบๆหน่อยเถอะ อยู่ตรงนี้แน่นอน โอเค ได้ละ เอาขึ้นมาจากท่อนะครับ หรือว่าจะโดนหลอกมา หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ โถ่เอ้ย เรื่องซวยชัดๆ ถ่าน แต่ไม่มีแบตเตอรี่งั้นเหรอ เอ้ย แบตเตอรี่ แต่ไม่มีถ่าน เฮ้ย ไอ้ไฟฉายจะไม่มีถ่าน มีวิทยุตรงนี้ก็ต้องเอาจากวิทยุนี่แหละวะ เรียบร้อย โอเค สว่างขึ้นหน่อย โถ่เอ้ย เร็วเข้า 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 ฮึบ โอเค จากนั้นเราก็แค่หา สมบัติ อยู่ไหนวะเนี่ย อันไหนที่หาแล้วก็เปิดไว้ ตรงนี้ไม่น่าจะมีอ่ะ โอเค ไม่น่าจะมีก็ไปที่อื่น ฮัลโหล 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 มีใครอยู่ไหมเนี่ย ประสาทฉันจะแตกแล้ว ไม่มีอะไรเลยฮะ ฮึบ วิ่ง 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 เร็ว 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 เฮ้ย ไม่รู้แล้วกัน ใครก็ไม่รู้ ฮัลโหล วิ่งมาไหม ไม่วิ่ง โอเค ไม่มีอะไรฮะ ทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ย สรุปคือทันแต่ เฮ้ย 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 ทันแต่เข้าไม่ได้ ไปหรือยัง โห พี่ชาย ไปที่อื่นนะล่ะ ผมไม่รอแล้ว วิ่ง วิ่ง เฮ้ย ตายเฉยเลย เราล่อนไปทางอื่นแล้วนะครับ น่าจะอยู่ไม่ไกล สมบัติงั้นเหรอ ไม่มีเลย เฮ้ย โอ้ อีกนานแค่ไหนเนี่ย ฮึบวิ่ง โอ้ ทัน ไม่มีอะไรเลย แอบอยู่ซ้ายหรือเปล่า วิ่ง ไม่มีเฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมไม่มี เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าต้องไปซ้ายอ่ะ เฮ้ย นี่โดนหลอกกันเหรอ ตายละ ชีวิตฉัน ต้องมาเจออะไรแบบนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย น่าจะเป็นห้องนี้ ไม่ใช่ เฮ้ยห้องสุดท้าย เข้าไม่ต้องหันไปดู เฮ้ยไม่มีอะไรนี่หว่า เฮ้ย หลายห้องแล้วนะ หลายห้องแล้วนะโอเค เจอแล้ว ไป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 ประตูทางออกเฮ้ย ต้องออกทางนี้ ทางออกอยู่ตรงนั้น กุญแจบัดดีลงเอ้ยมืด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  ไปแล้ว ฮึบ กุญแจ บาเตอร์ บาเตอร์นี่พ่อใช่ไหม น่าจะใช่ บราเตอร์ บราเตอร์โอเคบราเตอร์ ฮัลโหล เฮ้ย วู้ fuck up fuck off fuck off fuck off รีบไปรีบไปรีบไป พัง อี พวก ออกไปจากที่นี่ออกไปจากที่นี่ออกไปจากที่นี่ ฮึบ เฮ้ย แล้วก็ขุดศพสินะ ไม่มีมันก็ต้องอยู่ที่ศพแล้วล่ะ นี่ โอ้โห สุดยอดอู้ บอกแล้วไอ้ผีโง่เอ้ย ไม่ได้กินฉันหรอก ไปละ <laughs>